โน้ตบุ๊กแบตเสื่อมไม่เก็บไฟเปิดไม่ติดจะเปลี่ยนแบตโน้ตบุ๊กทำยังไงได้บ้าง ราคาของแท้ของเทียบต่างกันเท่าไหร่ แบบไหนดีกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอมาอธิบายเกี่ยวกับแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กกันก่อนนะ ปัจจุบันนี้นะครับโน้ตบุ๊กแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นแบตที่ฝังอยู่ใต้เครื่องนะครับ ไม่สามารถถอดออกเองได้เหมือนพวกโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ Acer Predator Helios สามร้อย Gen หนึ่ง ก็คือจะเห็นได้ว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะแกะเปลี่ยนนี่เนี่ยก็คือต้องถอดฝาหลังมันออกมาก่อนนะ ไม่สามารถปลดสลักแล้วดึงออกมาได้เหมือนพวกโน้ตบุ๊กสมัยก่อน ซึ่งแน่นอนว่าพวกแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กแบบนี้เนี่ยอายุพอใช้งานไปสักปี สอง ปีมันก็เริ่มมีอาการเสื่อมลงแล้วนะครับ จากที่เคยแบบเปิดเครื่องมาใช้ได้ ห้าหก ชั่วโมงบวกๆ ตอนนี้อาจจะเหลือแค่แบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น ยิ่งถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยหลักแบบ สี่ห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจาก ห้าหก ชั่วโมงอาจจะเหลือแค่ประมาณ สามสิบ นาทีหรือแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะ อย่างตัวเครื่องนี้เองเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้ว คือซื้อมาตั้งแต่ตอนมันเปิดตัวแรกๆนะ นี่คือเปลี่ยนแบตไปแล้ว สอง รอบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือแบตมันเสื่อมจนเปิดไม่ติดแล้วนะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ควรรู้กันก่อนนะครับ เกี่ยวกับการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะ อันดับแรกเลยนะครับ ควรแกะตอนที่ตัวเครื่องเนี่ยมันหมดประกันแล้วนะครับ เวลาเราแกะเครื่องอะไรเนี่ยมันอาจไปโดนรอยฉีกขาดทำให้ประกันเนี่ยมันหมดได้นะครับ ถ้าในกรณีที่แบตมันเสื่อมแล้วยังอยู่ในประกันเนี่ย อันนี้คือแนะนำว่าให้ติดต่อกับศูนย์บริการนะครับ แต่เรื่องของการเคลมแบตหรือว่าอาจจะซื้อได้ในราคาพิเศษนะอย่างที่สอง แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเนี่ยมีหลายราคามากๆนะครับ ทั้งของแท้ของเทียบของ โอ อี เอ็ม โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กที่เป็นของแท้นี้เนี่ยราคามักจะสูงกว่าของเทียบหรือ โอ อี เอ็ม เยอะมากนะครับ อย่างเช่นตัวแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กที่แอดมินบอลซื้อมานะครับ ตัว เอ ซี หนึ่งสี่ บี แปด เค นี้เนี่ยถ้าเป็นของแท้จริงๆนะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ แล้วก็มันจะมีของเทียบแล้วก็ของแบบเป็น โอ อี เอ็ม ยี่ห้ออื่นไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่ราคาแบบ ห้าร้อย บาทไปจนถึงแบบ เจ็ดแปดร้อย บาทก็มีนะ เวลาจะเลือกซื้อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเพื่อนๆเลยนะครับ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ซื้อมาลองหลายแบบแล้วเนี่ย อันนี้คือขอแนะนำว่าถ้าโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆเนี่ยเป็นรุ่นที่แบบราคา ห้าหมื่น บาทบวกๆว่ามีราคาสูงๆเนี่ย อันนี้คือแนะนำให้ซื้อของแท้จะดีกว่านะครับ ส่วนถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าราคาไม่ได้สูงมากหรือว่ากะใช้ต่อแค่แบบปี สอง ปีก็จะเปลี่ยนรุ่นใหม่ละ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ซื้อของเทียบหรือว่าของ โอ อี เอ็ม ก็ได้นะเพราะมาลองคิดดีๆดูแล้วเนี่ยตัวแบตแท้หนึ่งก้อนนะครับสามารถซื้อแบตเทียบเนี่ยได้สี่ก้อนเลยนะครับผมในเรื่องของคุณภาพการใช้งานเนี่ยคือบอกเลยว่าในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ถ้าเป็นพวกของเทียบของ โอ อี เอ็ม เนี่ยพอเข้าปีที่สองเนี่ยมันจะเสื่อมไวกว่าของแท้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะแล้วก็ข้อที่สามนะครับวิธีเช็คว่าแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กของเพื่อนๆเนี่ยต้องเป็นรุ่นอะไรรหัสอะไรวิธีการเช็คก็คือ ต้องแกะดูนะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบไม่สามารถแกะได้เนี่ยนี่คือต้องไป search หาตาม Google หรือโทรสอบถามผู้ให้บริการเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะเขายินดีบอกอยู่ละอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้กันดูนะผม Acer Predator Helios สามร้อย ตัว Gen หนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะมาดูกันว่าความยากง่ายของมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโดยแบตที่ Anyone ซื้อมาเนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นของเทียบนะครับผมซื้อมาจาก Shopee นี่แหละยังไม่ได้แกะออกจากห่อเลยนะมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไม่ได้กันด้วยไปดูกันพร้อมกันครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะแกะโน้ตบุ๊กเนี่ยก็คือตัวเครื่องเนี่ยต้องปิดอะไรให้เรียบร้อย shutdown ให้เรียบร้อยนะจากนั้นก็หาพวกผ้าหรือว่าแผ่นรองเมาส์อะไรก็ได้นะครับมาร้อยบนโต๊ะแล้วก็คว่ำตัวโน้ตบุ๊กลงไปแบบนี้นะแล้วก็ไขพวกน็อตต่างๆนะผมที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับผมโดยเจ้าตัวน็อตของ Acer รุ่นนี้เนี่ยคือเยอะมากจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวมาทำการไขน็อตออกกันเลยดีกว่าโดยโน้ตบุ๊ก Predator รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีตัวฮาร์ดดิสก์แบบนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องทำการแกะพวกฮาร์ดดิสก์อะไรออกก่อนนะส่วนตัวแรมตัวนี้ไม่ต้องแกะออกก็ได้นะครับมันไม่ได้มีอะไรยึดนะขอไขน็อตตรงฮาร์ดดิสก์ออกก่อนอืมอันนี้ก็คือถอดตัวฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วไปแล้วนะครับผมซึ่งวิธีการแกะฝาหลังโน้ตบุ๊กนะครับผมทุกๆรุ่นเลยเนี่ยก็คือทำคล้ายๆกันนะครับก็คือต้องงัดตัวฝาด้านใต้มันขึ้นมานะครับผมแล้วก็ใช้พวกกระดาษบัตรแข็งๆหรือว่าพวกคีย์การ์ดพวกปิ๊กกีตาร์เนี่ยค่อยๆเซาะค่อยๆรูดมันทีละ step แล้วก็ดึงออกมานะอันนี้คือด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยหลุดออกมาละอืมค่อยๆไล่ไปนะครับไม่ต้องรีบนะใจเย็นหลังจากเปิดตัวฝาปิดด้านใต้ออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็เราสามารถเป่าทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมถ้าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นี้เนี่ยก็ดึงตัวสายไฟของแบตเตอรี่ออกด้วยนะอ่ะอย่างตัวแบต Predator เครื่องนี้นะครับวิธีการดึงสไลด์ออกนี่ก็คือดันมันออกไปแบบนี้นะครับผมใช้เล็บสองข้างดึงออกไปแบบนี้เลยนะเนี่ยตัวที่ยึดติดแบตเตอรี่ก็จะออกละจะเห็นว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ไขพวกน็อตอะไรต่างๆออกนะครับที่ยึดติดกับตัวเครื่องปึ๊บนี่เลยออกมาละฝุ่นเพียบอะตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นรหัส เอ ซี หนึ่ง สี่ บี แปด เค นะตรงกับที่เราซื้อมานั่นแหละไหนๆแกะแบตเตอรี่ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดคอมสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ นี่ก็มาแกะใส่แบตเตอรี่กันนะครับ อันนี้คือแกะดูไปพร้อมกันเลยนะ ใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ย ของเพิ่งมาส่ง ดูตัวแบตเตอรี่เขาก่อนปุ๊บ มีไขคงไขควงให้ด้วย มีคู่มือให้อีกต่างหากนะครับผม ลองเทียบขนาดกันดูนะครับ ด้านล่างเป็นอันเก่าเป็นแบบ โอ อี เอ็ม ส่วนด้านบนเนี่ยคืออันใหม่เพิ่งแกะมาตะกี้นะครับ เป็นของเทียบนะ ขนาด sizing เนี่ยคือเท่ากันเลยนะครับ แต่ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ของ โอ อี เอ็ม เนี่ยด้านหลังก็เป็นแบบฟอยล์ธรรมดานะครับผมไม่มีอะไรนะ ส่วนด้านหลังของเทียบตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะทำค่อนข้างดีนะครับ มีแผ่นพลาสติกด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ ทีนี้มาดูขนาดความจุแบตเตอรี่นะครับ ของตัวเทียบเนี่ยจะมีความจุมากกว่าของแท้แล้วก็ของ โอ อี เอ็ม อันนี้นะ เนี่ย อันนี้คือความจุอยู่ที่ ห้าสิบสาม วัตต์อาวนะครับ ส่วนของ โอ อี เอ็ม หรือว่าของแท้นี่เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สี่สิบแปด วัตต์อาวนะครับ เท่ากับว่าของเทียบอันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยมีความจุมากกว่า ห้า วัตต์อาวนะ แล้วก็มาจัดวางแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กให้เรียบร้อยนะครับผม เอาตัวด้านพลาสติกด้านบนขึ้นมานะ แบบนี้นะครับผม มันจะมีรูน็อตตรงล็อกแบบนี้เลยปึ๊บ เสียบสายแบตเตอรี่ลงไป เสียบไปถูกด้านแล้วก็ไขน็อตมันเข้าไปเลยนะครับผม เรียบร้อย เท่านี้ก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาโน้ตบุ๊กนะครับผม แล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปตามเดิมนะ เหมือนตอนที่เราแกะมานั่นแหละอ่ะ อันนี้ก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินบอลเนี่ยขอเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปชาร์จตัวแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ สักประมาณสัก สิบ นาทีนะ แต่ถ้าดีจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเองเนี่ยควรชาร์จทิ้งไว้สักชั่วโมง สองชั่วโมง เพื่อให้แบตเตอรี่มันเต็มก่อนก็ค่อยเปิดเครื่องจะดีกว่านะ
A few minutes later.
อ่ะ นี่ก็คือเปิดเครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะ ตอนแรกเนี่ยก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเปิดติดหรือเปล่านะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้เปิดมาเป็นแบบปีกว่าๆแล้วนะครับ หลังจากที่มันเปลี่ยนมาใช้เป็น พี ซี แทนนะครับผม ส่วนวิธีการเช็คแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กว่าเสื่อมไปแล้วแค่ไหนเก็บประจุได้เท่าไหร่ตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแอดมินบอลเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะผมก็ลองไปดูกันได้ในคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วย ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม